สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมเข้าป่านะครับ เข้าป่าไปดูอ่างเก็บน้ำธรรมจักรนะครับ หรือว่าป่าธรรมชาติรอบๆอ่างธรรมจักรนะครับ แล้วก็ แล้วก็ถ้ามี การตอบรับจากท่านผู้ชมดีนะครับ การตอบรับดี ผมจะพาท่านผู้ชม เข้าไปเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งคืนนะครับ ฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับห่างหายไปนานนะครับ ให้ท่านผู้ชมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วผมจะพาท่านผู้ชมไปลุยในป่ากันครับ วันนี้จะเป็นป่าแบบไหน ไปชมครับ โห นี่ก็เป็นป่านะครับ อันนี้ก็ต้องบุกป่านิดนึงนะครับ โอ้ย ทาง ทางก็ลื่นหน่อยนะครับโอ้ย โอ้ย โอ้ย แล้วก็ไปไหนต่อครับ น่าจะไป น่าจะไปทางนี้แล้วครับ โอ้ ก็สถานที่นี้มีน้ำมันท่วมนะครับ โอ้ครับ อาจจะต้องลุยน้ำนะครับ ไปได้อยู่ครับโอ้ย โอ้ ก็มาเจอ น่าจะเป็นทางขึ้น ถ้าเป็น ทางขึ้นธรรมจักรนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ผมก็มาถึงอ่า อ่างเก็บน้ำอ่างเก็บมันเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับนี่ด้านหลังผมนี่ครับมันเป็นอ่างเก็บน้ำครับกว้างมากครับอ่ามันเป็นอ่างเก็บน้ำเขาเรียกว่า ธรรมจักรนะครับเป็นอ่างเก็บน้ำธรรมจักรนะครับนี่ ครับรอบๆนี้นะครับ อ่ารอบๆธรรมจักรนี้นะครับมันมี ป่านะครับนี่ผมจะพาท่านผู้ชม ไปดูป่าธรรมชาติด้วยนะครับ นี่ก็เป็น ป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับนี่ ดูครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมา ดูในป่านะครับเผื่อเจอต้นไม้ด่างนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นทางเดินไปนะครับในป่านะครับ อันนี้ผมก็มาคนเดียวนะครับ เอ่อเป็นสถานที่ ผมก็ ไม่ค่อยจะชินนะครับแต่ว่า มีทางเดินไปนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูครับ ก็มันเป็นมีทางอยู่นะครับทางเดินไปนะครับ ผมก็มาดูสถานที่ก่อนนะครับถ้ามีผลตอบรับดีก็ผมจะพาท่านผู้ชมมา ผมจะพาท่านผู้ชมมา อ่า ตั้งแคมป์สักหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็ลองเดินดีๆนะครับ นี่ครับเป็นต้นไม้อุดมสมบูรณ์มากครับ ในป่าแถบนี้นะครับ เราต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ เผื่อเจอ สัตว์มีพิษนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้ามาสักพักนึงแล้วก็ ไม่เจอ ต้นไม้อะไรนะครับแต่นี่ครับผมเจอดอกนี้ครับนี่นี่ครับเขาเรียกว่าดอกอะไรครับใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ นี่ครับต้นมันนะครับ นี่ นี่ครับแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ อ๋อก็มีเสียงนกนะครับ ไปครับไปข้างหน้ากันต่อครับ ให้ท่านผู้ชมมาดูก็คือผมจะพาท่านผู้ชมเข้ามา ตั้งแคมป์ แต่ตอนนี้ผมพาท่านผู้ชมมาเซอร์เวย์ก่อนนะครับ เป็นป่า ชื้นนะครับ อันนี้ก็ ต้นไม้สูงนะครับ เป็นป่าทึบนะครับ มีเสียงนก เสียงอะไรเยอะแยะนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวถ้า ท่านผู้ชม อยากให้ผม มา ทำห้างหรือว่านอนป่าเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งคืน ถ้าท่านผู้ชม เรียกร้องกันเยอะๆผมก็จะ มาทำให้ดูนะครับ พามา นอนป่าหนึ่งคืนนะครับ ตอนนี้ผมก็มา ดูสถานที่ก่อนนะครับ ก็มีเสียงนก เยอะนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูธรรมชาตินะครับ นะครับเป็นป่า เป็นป่าทึบนะครับ เป็นป่าทึบนะครับสูงนะครับ ก็มียุงมากมายนะครับ อ่านี่ต้นสีแดงๆนี่เรียกต้นเสม็ดนะครับ ต้นเสม็ดนะครับ ต้นสีจะแปลกเพื่อนนะครับ อันนี้ก็เหมือน มีทางเข้านะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกหนึ่งทางนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกหนึ่งทางนะครับ เข้าไปได้ตลอดเลยนะครับ ก็ มีต้นไม้สูงนะครับ สูงมากครับ นี่ นี่ครับมันก็เป็นป่าทึบนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาท่านผู้ชม มา ดูอีกครั้งนะครับถ้าท่านผู้ชมเรียกร้องว่าให้ผมมาตั้งแคมป์นะครับ นี่ แล้วก็ เป็นทางเข้านะครับ รอยเหมือนเขามีคนมาตัดไม้นะครับ รอยน่าจะมีคนตัดไม้นะครับ มีคนตัดไม้เดินไปเป็นทางนะครับ ครับด้านในนะครับ ผืนป่าแห่งนี้สมบูรณ์มากครับ นี่ นี่ครับถ้าท่านผู้ชมเอ่อ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเรียกร้องมาเยอะให้การตอบรับเยอะเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมา พัก แรมในป่าสักหนึ่งคืนนะครับ จะพาท่านผู้ชมมาพักแรมในป่าสักหนึ่งคืนนะครับ อ่า เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดในป่าหนึ่งคืนให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับแล้วก็ มันมีเสียงนกเสียงอะไรนะครับเยอะมากเลยนะครับ เสียงนกเสียงอะไรเยอะมาก นี่ครับเสียงนกครับ นะครับ แล้วก็มีเสียงสัตว์เสียงอะไรด้วยนะครับกลางคืนนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมมานอน ฟังนะครับ ในผืนป่าแห่งนี้นะครับ ถ้า คลิปนี้มีคน ถ้าคลิปนี้มี การตอบรับดีแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดู อีกนะครับว่า จะมี ป่าที่น่ามาพักแรมบ้างไหม อันนี้ผมพาท่านผู้ชมมา เอ่อเขาเรียกว่า ดูก่อนนะครับ พาท่านผู้ชมมาดูนะครับ ดู สถานที่นะครับ หลังผมนะครับนี่ เป็นป่าทึบนะครับ ต้นไม้สวยงามนะครับ ครับ มีนกอะไรไม่รู้ครับ อันนี้ก็ป่า ป่าทึบนะครับ นี่ก็ป่าทึบเช่นกันนะครับนี่ครับ นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมไปสำรวจข้างหน้าดูครับ ข้างหน้าก็เป็นป่านะครับเป็น ทางเดินไปนะครับ ก็ นี่ครับ มีป่าต้นไม้ใหญ่นะครับ เราก็ต้องเดินระวังให้ดีครับ นี่ผมก็มาเซอร์เวย์ก่อนนะครับ ถ้าคลิปนี้ มีการเรียกร้องให้ผม ทำคลิปแนวในป่าก็เดี๋ยวผม จะมาเดินป่าพาท่านผู้ชมดูธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูธรรมชาติในป่านะครับ ในป่าแถวบ้านผมนะครับ นี่ครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับ สำหรับป่าแถวบ้านผมนะครับนี่ เป็นไงกันบ้างครับก็ ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผม พา มาค้างคืนในป่า ก็คอมเมนต์กันมาได้จะให้ผมเดินพาไปดูธรรมชาติในป่าก็คอมเมนต์มาได้จะให้ผมทำอะไรก็คอมเมนต์มานะครับ ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วก็มีคน สนใจเยอะมีคนเรียกร้องเยอะเดี๋ยวผมก็ จะเดินป่าเต็มระบบ ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับนี่ครับป่าหลังผมนะครับนี่ ครับ ถ้าเดินไปเจอต้นไม้ด่างเดี๋ยวผมเอามาฝากนะครับแต่ว่านี้ด้านหลังผมก็เป็นป่าแต่ถ้าคลิปนี้ออกไป มีคนเรียกร้องเยอะผมจะกลับมาอีกครั้งนะครับ นอนป่าตั้งแคมป์นะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ว่าจะ ธรรมชาติแค่ไหนในธรรมชาติป่านี้มีอะไรบ้างนะครับอ่า แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ฝากช่องเล็กๆของผม ไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ